โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยสงครามสัตว์อสูรนะครับกับบอส Hraesvelgr ชั้นที่ 4 ครับซึ่งตัวละครที่เราจะใช้กันในวันนี้แน่นอนจะเป็นตัวละครจาก collabo Tower of God นะครับนั่นก็คืออูแลกมาซิโนครับบอกเลยว่าอูแลกเนี่ยเป็นตัวที่หวดบอสได้เกือบทุกตัวเลยเพื่อนๆด้วยความแรงของ skill นะครับรวมไปถึงความสามารถในการเสกโล่ปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะและสำหรับ line up ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับจะมีน้องชิออนนะครับ เจทออูแลกแล้วก็น้องเมเกอร์ด้าสีฟ้าครับซึ่ง line up นี้ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็น line up ที่หวดบอสนกชั้น 4 ที่ดีที่สุดเพื่อนๆตอนแรกที่ไม่มีอูแลกผมจะใช้เป็น melio ดัส3,000 ปีนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเอาพี่ดัตออกแล้วก็มาเปลี่ยนใส่เป็นอูแลกแทนนะครับและเอาจริงๆจากที่ผมได้ลองนะบอกเลยว่ามันก็สามารถแทนกันได้เพื่อนๆคือแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับแต่ถ้าถามถึงความเล่นง่ายผมมองว่าพี่ดัตอาจจะเล่นง่ายกว่าหน่อยหนึ่งมั้งแต่ว่าอูแลกข้อดีเนี่ยก็คือ damage เขาแรงเพื่อนๆคือเขาแรงทุกท่านะไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2นะครับรวมไปถึงท่าไม้ตายด้วยนะแล้วที่เด็ดที่สุดเลยเนี่ยก็คือโล่เพื่อนๆโล่ของอูแลกเนี่ยมันสามารถกัน damage บอส ulti นะครับได้ทุก phase เลยมั้งเพราะฉะนั้นใครที่โดน damage แรงๆแล้วรู้สึกว่ารับ damage ไม่ค่อยไหวเนี่ยเพื่อนๆก็ลองกะจังหวะ ulti ของอูแลกดีๆนะครับผมบอกเลยว่าช่วยชีวิตได้แบบเยอะมากๆนะก็มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของทีมนี้กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับในส่วนของอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปนะโอเคมา3 2 1ไปครับ มาครับบอสนกเฮเวสนะบอกเลยว่าช่วงนี้ผมตีเยอะมากเพื่อนๆอยากจะอัปเกรดวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาค่าพลังแล้วก็เอาไว้เตรียม ศึก Chaos ครั้งต่อไปด้วยนะครับ โอเคก็มาใน phase ที่1นะครับผมก็จะใช้น้องเมกาด้าเพื่อนๆ2ใบนะครับแล้วก็ ชีออนครับ2ใบเลย ของอูแลกกับของเจทอเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะ จริงๆเจทอก็ใช้ได้นะครับแต่ผมอยาก burst shot เดียวเลยไง อันนี้ก็หวดไปก่อนครับไม่มีอะไร phase ที่1เนี่ยต่อไปเรื่อยๆได้ครับแล้วที่ผมเหลือการ์ดอูแลกไว้เนี่ยเผื่อว่าถ้ารวมได้เนี่ยจะได้เก็บไม้ตายเผื่อไว้นะเพราะว่าโล่ของอูแลกเนี่ยมันอยู่2 turn เพื่อนๆ โอ้ดูครับโคตรถึกนะบอกเลยโล่ คือมันรับ damage ได้2 turn ได้แบบแทบจะการันตีเลยอะของอูแลก โอเคก็มา อันนี้ผมว่าผมน่าจะขึ้น phase 2ได้แล้ว ขึ้นเลยครับไป เพราะตอนนี้ผมมีการ์ดขั้น2 2ใบนะครับเพราะว่าใน phase ที่2เนี่ยเราจะต้องใช้การ์ดขั้น2 3ใบนะในการปลดเงื่อนไขนะครับ ตายไหม อาจจะไม่ตายต้องอีก turn โหดูอูแลกโคตรแรงเพื่อนๆนี่ครับ ใบละ400,000นะขั้นหนึ่ง โอเค โอเคการ์ดสวยเลยครับ อุ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวผม heal 1นะครับแล้วก็ใช้โจมตีเป้าเดี่ยว3ใบเพื่อนๆได้เหมือนกัน ไปครับ
心配いらないですよ。
เพราะว่าเอกลักษณ์ของน้องชิออนเนี่ยเวลาที่เราใช้การโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วมันจะสามารถถอน debuff ได้นะ โอเคเรียบร้อยครับ มา phase ที่2ครับ สำหรับ phase 2เนี่ยเราจะต้องใช้การ์ด ขั้น2นะครับ3ใบเพื่อนๆใน turn เดียวนะ แล้วบอสเนี่ยมันจะเสกโล่ทำให้เราสามารถตี damage ได้เข้านะครับ เอกลักษณ์ของบอสอันนี้เลยเพื่อนๆสายลมแห่งอิกดาซิลนะครับหากศัตรูใช้ skill ตั้งแต่ rank 2ขึ้นไป3อันใน turn ศัตรูนะครับบอสจะทำการมอบการคุ้มครองของเฮเวสให้กับศัตรูทั้งหมดนะและเมื่อเรามีการคุ้มครองของเฮเวสนะครับจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 300% เพื่อนๆซึ่งไอ้ buff การคุ้มครองเฮเวสเนี่ยมันจะอยู่นาน2 turn นะครับแต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยเราจะโดนลด damage ไป 300% ครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใน phase ที่2เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะก็เดี๋ยวผมใช้การขั้น1ไปเลยครับ3ใบนะครับแล้วก็เคลียร์อันนี้เดี๋ยวผมขยับการ์ดของอูแลกแล้วกันให้อูแลก ulti มานะ โอเคโอ้โหตาหน้าเราได้ ulti กันหมดเลยนะครับ ขั้น2 3ใบได้โล่ด้วย เดี๋ยวลองดูตาหน้าผมว่าผมอาจจะ burst ไหวเพราะว่าการ์ดคอเราขึ้นเยอะมากเพื่อนๆ แต่เอาจริงๆจะให้ดีก่อนขึ้น phase ที่3เนี่ยเราควรเคลียร์การ์ดอูแลกให้หมดด้วยนะครับเพราะว่า ใน phase ที่3การ์ดอูแลกเนี่ยมันไม่สามารถลด stack ของบอสได้นะเพราะว่า phase ที่3มันจะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่นะครับเพราะว่าใน phase ที่3เนี่ยเราจะต้องใช้การ์ดที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังหรือว่าเอฟเฟกต์กระหน่ำนะครับถึงจะสามารถลด stack บอสได้นะแล้วจะต้องใช้ทั้งหมด10ครั้งเพื่อนๆ10ครั้งบอกเลยว่าเยอะมากนะก็เดี๋ยวผมใช้อูแลกไปเลยครับ หวดไปเลย อ่ะเคลียร์ ulti ให้หมดเลยแล้วกัน ได้ไหม น่าจะไม่ตายนะอาจจะเกือบๆโอเคครึ่งหลอด โอเค ได้อยู่ครับแบบนี้สวยเลยเดี๋ยวตาหน้าเราสกิดอีกหน่อยบอสน่าจะตายพอดี โอ้โหการอูแลกขึ้นสวยด้วยครับเดี๋ยวผมสแปมอูแลกให้หมดมือเลยนะรอบนี้ เอาจริงโล่มันโกงมากเพื่อนดูโล่ดิ เนี่ยโอ้โหโล่โคตรโกงนะไป แล้วก็ขยับแล้วกัน โอเค
この俺の出番か。
โอเคครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องลองพยายามกะ damage ดูนะ ต้องเล่นบ่อยๆหน่อยอ่ะมันจะเริ่มกะได้ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ phase ที่2ก็มา phase ที่3ครับ phase นี้นะครับเราต้องสแปมการ์ดเพื่อนๆการ์ดที่เราใช้ได้เนี่ยก็จะมีของชีออนนะครับของเจทอแล้วก็ของน้องเมเกอร์ด้านะที่สามารถลด stack บอสได้นะครับ ในส่วนของไม้ตายก็จะมีของเจทอกับเมเกอร์ด้านะครับที่สามารถลด stack บอสได้นะ ของชีออนกับของอูแลกเนี่ยลดไม่ได้เพื่อนๆอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ
相手になってあげましょう。
โอเคหวดไป นี่ครับไอ้สัญลักษณ์ที่ว่าเนี่ยก็คือกระโหลกตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยตอนนี้บอสเหลืออีก6ครั้งนะครับ มันจะต้องใช้เวลาประมาณ3 turn ในการเคลียร์นะ ถ้าเพื่อนๆใช้การ์ดที่มีเอฟเฟกต์เข้าเงื่อนไขทุกครั้งนะครับ นี่ครับอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีเอลแดงเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ชีออนเพื่อนๆเพราะว่าชีออนเนี่ยโคตรเป็นตัวล่อเป้าบอสนะถ้าไม่ใส่ทามีเอลแดงบอกเลยว่าโอกาสบินนี่คือสูงมากครับ ก็มาเดี๋ยวผมใช้ชีออนนะครับ2ใบแล้วก็เจทอ2ใบ โอเคไป ตาหน้าก็สบายแล้ว ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเล่น ซ้ำๆนิดนึงอ่ะแล้วมันถึงจะเริ่มชินนะสำหรับบอส Hellwave ชั้น 4 นี้นะครับ เขาบอกเรียกว่าอะไรถ้าเล่นบ่อยๆเดี๋ยว win rate จะเพิ่มขึ้นเองนะ <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับอีกหนึ่งจุดที่เพื่อนๆต้องระวังเนี่ยก็คือเมื่อบอสเขาใช้ท่าโจมตีที่มี debuff ระงับเอฟเฟกต์ skill นะครับมันจะส่งผลให้เอฟเฟกต์พิเศษของการ์ดเนี่ยไม่ทำงานเพื่อนๆแล้ว skill ใช้งานของเมกาด้านะครับอย่างเช่นท่าเนี่ย Rain of Light Sword นะครับ ที่ปกติแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังใช่ไหมถ้าเราใช้การ์ดนี้ไปมันจะสามารถลบ stack การตายของบอสได้นะครับแต่ว่าถ้าน้องเมกาด้าติดระงับเอฟเฟกต์อยู่เนี่ยมันจะไม่ลดนะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยจะต้องทำการถอน debuff ก่อนนะครับอันนี้ต้องระวังนะนี่ครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ heal เมกาด้านะครับเพื่อถอน debuff แล้วก็ใช้การ์ดน้องเมกาด้าตามหลังครับใช้ชิออนโจมตีไปอีกหนึ่งใบนะครับอันนี้ก็คือปลดหมดแล้วแล้วก็สกิดอีกหนึ่งใบด้วย ulti ของชิออนเลยครับ เพื่อเอา buff stack ไว้ก่อนเลยนะของชิออน ส่วนมากผมจะเน้นใช้ ulti ชิออนปิดเพื่อนๆใน phase นี้นะ โอเคเรียบร้อยครับ เพราะว่า ulti ของชิออนมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ เบาสุดละในทุกตัว ก็มา phase สุดท้ายครับ เดี๋ยวเราลุยเลย สำหรับใครที่ใช้อูแลกนะครับผมบอกเลยว่าใน phase ที่4เนี่ยผมว่าจบง่ายกว่าดัตเพื่อนๆเพราะว่าอูแลกมันแรง อูแลกแรงมาก เฮ้ยจบเลยวะเนี่ย ผมว่าจบเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> จบนะครับการขึ้นสวยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีเล่นทีมนี้ โอเค โอ้โห ได้ขนนก6ด้วย รอบนี้สวยมาก แล้วก็สุดท้ายสำหรับเซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ น้องชิออนเนี่ย ผมจะใช้เป็นเซตโจมตี crit damage เพื่อนๆตามนี้เลย ใครที่สามารถสลักเป็น UR ได้ก็สลักได้นะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้สลักนะของชิออน เพราะว่าใช้แค่บอลนกอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนเจทอนะครับ แน่นอนโจมตี crit damage ด้วยเหมือนกันครับ นี่ครับเจทอนี่ <laughs> ของผมนี่ max เกือบหมดเลยนะ ประมาณนี้ครับ ไอ้ท่อนกลางเนี่ยออฟเสริมเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆใส่อะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันคีย์ป้องกันนะครับ ได้หมดเลยนะ ส่วนตัวที่3อูแลกครับ เหมือนกันเลยโจมตี crit damage ครับ บอกเลยว่าปั้นมาคุ้มมากเพื่อนๆ ยังไงก็คุ้มนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายน้องเมเกอร์ด้านะครับ ผมใช้เป็นเซตโจมตีป้องกันครับ เพื่อที่จะเอา heal ให้แรงนะน้องเมเกอร์ด้า โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วในส่วนของ Support Artifact ครับ แน่นอนก็จะใช้เป็นเซตเทพครับ หากพวกพ้องอัตลักษณ์เทพเข้าร่วมต่อสู้รอดชีวิตนะครับ จะเพิ่ม stat ของพวกพ้อง 5% แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูได้อีก 10%ด้วยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปตบบอสนกชั้น 4 วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่เปิดอูแลกมา แล้วมีทีมตามนี้อยู่อยากจะลองดูก็ไปลองดูกันได้นะ ไม่แน่เพื่อนๆอาจจะติดใจทีมนี้มากกว่าดัส3,000 ปีก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
あなたが触れるすべて。